กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะครับผมอยู่กับผม กับเกม Nonstop นะฮะ ก็มาคลิปนี้จะมีทิปเล็กๆน้อยๆมาบอกกันนะเกี่ยวกับการแบบว่าด่านต่างๆจะเปิดยังไงครับด่านสัตว์เลี้ยงเปิดยังไงแล้วก็วิธีหา ลูกบาศก์สีม่วงมาอัพตัวละครเยอะๆหาจากไหนนะฮะคลิปนี้ก็จะมีคำตอบสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับผมเนาะ ก็บางคนก็ถามว่าระบบสัตว์เลี้ยงเปิดตอนไหนนะครับอันนี้ผมก็จะบอกเลยว่าสมมุติเราเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใช่ไหมครับผม แต่เนี้ยอย่างสมมติเล่นเซิร์ฟเวอร์252ใหม่เลย ID ใหม่ด้วยหรือว่าใครจะเล่นเซิร์ฟเวอร์256หรือ255ใหม่นะฮะ คือวันแรกนะฮะวันแรกเราเล่นเกมไปใช่ไหมครับผมเล่นเกมไปเสร็จปุ๊บ วันแรกจะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะระบบก็ยังไม่เปิดอะไรมากมายนะก็จะเปิดพวกระบบธรรมดานี่แหละนะฮะ ส่วน arena จะเปิดวันที่2นะฮะระบบจะเปิดตามวันนะฮะตามวันของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ แล้ว เราก็เล่นด่านในเรื่องสมมติผมเล่นถึงด่าน11นะฮะตอนนั้นผมปลด ไม่รู้ว่าเล่นด่านในเรื่องเกี่ยวไหมนะฮะแต่ว่าวันนั้นนะผมปลดสัตว์เลี้ยงจะปลดวันที่4นะฮะผมนะระบบสัตว์เลี้ยงจะเปิดวันที่4นะฮะ ส่วนวันที่2จะปลด arena ก่อนนะฮะผมปลด arena เสร็จปุ๊บก็จะมาปลดพวกสถานีกู้คืนสถานีผสมผสานฮีโร่ ร้านค้ารูเล็ต ต่อมาก็จะเป็น สถานีเรดาร์นะฮะต่างๆนะฮะ ต่อมาก็จะปลด กิวนะฮะกิวต้องเล่นถึงด่าน 4-15 หรือ 4-10 นะฮะถึงจะปลดล็อกตึกลอยฟ้า วันต่อมาจะปลดกลยุทธ์การทดสอบนะฮะอันนี้ พอเสร็จปุ๊บนะฮะวันที่3ไม่รู้ปลดอะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่พอวันที่4ของเซิร์ฟใหม่ วันที่4ก็จะปลดระบบเนี่ยรูปปั้นอสูรตอนนั้นผมเล่นถึงด่าน11นะฮะแต่เป็นวันที่4รูปปั้นอสูรก็จะเปิดขึ้นนะฮะเปิดขึ้นวิธีอัพก็เข้ามาตรงนี้แหละเวลาเราอัพก็อัพตรงนี้นะฮะมันจะให้เลือก2ตัวแล้วก็เลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนนะฮะ อันนี้กระเบนผมเลือกเพราะมันมี โล่ barrier นะฮะกันไอ้ bird อมตะนี่น่าจะเป็นการล้างสถานะ debuff ช้างจะเป็น heal มังป่องจะเป็นลด damage นะครับผม นี่ฮะ มันจะเขียนบอกอยู่ว่าลดพลังป้องกันนะครับผมเนี่ย เห็นไหม ลด damage ลด damage ส่วนช้างจะเป็น heal นะครับผม นะ เรารับ damage เพิ่ม พลังป้องกันนะฮะ มี heal นะฮะตัวเองนะครับผม แล้วก็มังกรจะเป็นในเกี่ยวของการ buff critical นะเห็นไหมครับผม buff critical เลือกเอานะเราจะเอาแบบไหนนะครับผมเนาะ แต่เนี้ยเวลาอัพก็มาอัพตรงนี้นะฮะสองอันนี้ต้องอัพนะครับผม ระบบสัตว์เลี้ยงอัพตรงนี้นะครับผม พอวันที่5วันที่5ก็จะเปิดระบบแท่นบูชามิตินะวันที่5ของเซิร์ฟแท่นบูชามิติก็จะเอากุญแจสีม่วงไขได้นะฮะ เลือกเอาเลยจะเปิดธาตุไหนนะฮะแล้วกุญแจสีม่วง พอปลดหมดแล้วเห็นแต้มตรงนี้ไหมครับเวลาเปิดแล้วนะฮะมันจะได้แต้มมานะฮะเอาแต้มหนึ่งก็เอามาแลกตรงนี้ได้กดคลิกขวาก็เอาตัวละครที่เป็น5ดาวปลอม นะฮะ5ดาวปลอมไปแลกเป็น5ดาวแท้นะครับผมเนาะ อย่างเนี้ย5ดาวปลอม แลกเป็น5ดาวแท้ก็ต้องใช้แต้ม100นะฮะเห็นไหมก็จะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะทีละร้อยทีละร้อย ประมาณนี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขออภัยด้วย แม่มายัง เร็วๆแค่ เร็วแค่นี้แหละ ใช่เดี๋ยวผมอัดคลิปก่อนแค่นี้แหละ ขออภัยด้วยอัดคลิปสดนะไม่ได้ตัดต่ออย่างใดนะแม่โทรมาพอดี <laughs> เอานะครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนทีละร้อยเนี่ยจนกว่าเราจะพอใจตัวละครเนาะ เสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นการเปิดตามวันนะฮะ เปิดตามวันนะเปิดตามวันของเซิร์ฟแต่เนี่ยผมเหลือเขาวงกตลึกลับนะที่ยังไม่เปิดกับถ้ำลึกลับนะฮะถ้ำลึกลับอาจจะเปิดวันที่6วันนี้แหละ ประมาณ 5 โมงเย็นนะฮะของวันที่6ก็รออยู่นะน้องเขาบอกมานะว่าจะเปิดวันที่6 5 โมงเย็นนะผมส่วนกิวใครจะเข้าก็เข้ามาได้เลยนะกิวผมก็รับคนเยอะนะฮะ M2 Game นะฮะนี่ก็รับ ไปเยอะแล้วนะฮะ17 คนเต็มเดี๋ยวเราขยายก็ รับคนเรื่อยๆนะแล้วก็ ส่วนคนถามว่าพี่ครับหาไอ้ ลูกบาศก์สีม่วงหาได้เยอะๆจากไหนบ้างนะฮะอันดับแรกเลยนะฮะ หาได้ขั้นต้นที่ตึกลาฟ้านะยิ่งตึกสูงยิ่งได้อันเนี้ย ทีละ60 60เลยนะก็เยอะอยู่นะหลายๆชั้นนะผม แล้วหาได้จากการกลยุทธ์การทดสอบตรงนี้ด้วยนะฮะ เล่นให้จบตรงนี้เลยนะฮะมันจะได้ประมาณ 1,800 ด่านปกติ800ด่านยาก 1,000 ถ้าเล่นไม่ผ่านตายระหว่างทางให้สามารถ มากดสสารการทดสอบตรงนี้นะฮะ ผมมีอยู่2อันนะผมใช้ไปแล้วอันนึง มันจะเป็นการคืนชีพและรักษาฮีโร่ทั้งหมดนะฮะแล้วก็เล่นต่อได้นะครับผม อันนี้ก็จะได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ได้จาก arena นะฮะ arena ก็ จะได้จากการต่อสู้นะฮะเดี๋ยวผมเล่นให้ดู แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นแบบสุ่มนะฮะแบบสุ่มได้นะครับผม อย่างเงี้ย เนี่ยต่อสู้ใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็น มีโอกาสได้แบบเราต้องกดเลือกเอาอะถ้าเลือกได้ได้อุกาบาตมาก็ได้ไปนะฮะ เอาไม่ได้สิอันนี้ไม่มีอุกาบาตขอโทษนะฮะมันจะมีแค่3อย่างนี้ arena ไม่มีอุกาบาตนะ ก็จะมีหาได้จากหอคอย อันนี้กลยุทธ์ทดสอบแต่ถ้าลึกลับไม่แน่ใจว่าถ้าเปิดแล้วจะมีไหมเนี่ยแต่ว่าได้เยอะๆจะมีตึกละฟ้ากลยุทธ์ทดสอบ แล้วก็มีอันนี้ผม dungeon รายวันที่ต้องทำทุกวันนะ นี่จาก dungeon รายวันนะเห็นไหม dungeon รายวันก็ค่อนข้างจะได้เยอะมากเหมือนกันนะผม เดี๋ยวผมขอปึ๊บ skip ข้ามเลยปั๊บทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็จะได้ด้วยนะอันนี้ก็จะได้ประมาณ450แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะได้คือนะฮะอันนี้นะผม นี่ระบบ สถานที่ผสมผสานฮีโร่นะฮะอันนี้ ถ้าทำเป็นดาวเนี่ยดาวม่วง1ดาวเนี่ยจะได้ประมาณโอ้โหเยอะมากนะประมาณ 1,000 2,000 ละมั้งนะฮะผมจำไม่ได้แล้วนะฮะ ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่นะฮะ เนี่ยทำเป็นดาว1ดาวม่วงได้เยอะอยู่นะฮะ แล้วก็4ดาวไม่รู้ได้หรือเปล่านะเพราะว่า ผม4ดาวผมไม่ครบตัวละครไม่ครบทำให้ดูไม่ได้นะ เนี่ย ต้องได้4ตัวขึ้นไปถึงจะทำได้นะ4ดาว เนี่ยไม่ครบ เห็นไหมฮะผม ตัวผมไม่ครบขายอย่างละตัวเอง ลองดูนะทำ4ดาวอาจจะได้แต่ได้น้อยนะฮะ แต่ทำเป็นดาวม่วงได้เยอะแน่นอน แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือจะได้ก็คือ จากกิจกรรมตรงนี้ครับผม เนี่ยเล่นเรื่อยๆแล้วอย่าลืมมารับด้วยนะครับผม กิจกรรมตรงนี้ มันจะมีให้ที่ให้ทำอยู่นะผม ตรงไหนวะ มันจะมีที่ให้ทำอ่ะผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ ที่ว่ามันจะทำแล้วมันจะมีอุกกาบาตให้อ่ะ เอ้ยอยู่ไหนวะ ไม่เห็นแล้วอ่ะ กิจกรรมตอนแรกมันมีให้ทำอยู่นะ ลองดูด้วยมันจะมีให้ทำอยู่นะ ก็นี่แหละแหล่งที่หาหินม่วงเยอะๆแต่ถ้าแบบว่าจำเป็นจริงๆก็ตึกลาฟ้านี่แหละครับผมเนี่ย ทีละ60 10 ครั้งก็600นะฮะ ก็ไม่ยากนะตายไปเรื่อยๆก็กดสคิปข้ามได้นะผมเนี่ย นะฮะ ปึ๊บเนี่ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะได้นะฮะผมทีละ60 60ก็ได้เยอะ แต่ถ้าอัพเป็นดาวม่วงเราจะได้เยอะมากนะฮะแล้วก็ ด่านที่ผมบอกไปเนาะ เนี่ยจะอยู่คู่กันเลยตึกรับฟ้ากับกลยุทธ์ทดสอบนะฮะเล่นทุกวัน แล้วก็ได้เยอะแน่นอนนะฮะ แล้วก็ ระบบเกิดใหม่นะฮะไม่แน่ใจว่าจะได้เยอะไหม นะผมเนี่ยแบบเนี้ย สลาย นะผม นี่สลายอย่างนี้ เอาตัว3ดาวที่ไม่ใช้นะผม ก็ได้ไหมได้140นะก็อันนี้สลายก็จะย่อยได้140ก็ได้น้อยอยู่เนาะ แต่ว่าสลายนี่ใช้แต้มสีแดงเนี่ย นะสลายผมแนะนำให้ทำแค่3ดาวนะ4ดาว5ดาวต้องเก็บไว้เพราะว่าหอคอยต่อไปเปิด ถ้าผ่านชั้น150หอคอยอันเนี้ย มันจะต้องทำตามธาตุด้วยนะจะมีธาตุไฟธาตุเขียวธาตุน้ำ เล่นตามธาตุด้วยนะก็ สรุปเลยแล้วกันทั้งหมดทั้งมวลนี้นะเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะด่านสัตว์เลี้ยงอสูรร้ายจะเปิดวันที่4นะครับผม อันนี้คิดตั้งกระจกจะเป็นแชร์เลเวลนะที่ต่ำที่สุดเราแชร์ได้นะ มันจะคิดเลเวลต่ำที่สุดของผมก็100ก็จะแชร์ได้เป็นร้อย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 เนาะ แชร์เลเวลก็ใส่อุปกรณ์เองแล้วกันนะผม สรุปเลยแล้วกันมันเปิดตามวันนะตามวันของเซิร์ฟเวอร์นะ รูปปั้นอสูรพวกแท่นบูชาเปิดวันที่5นะ ส่วนไอ้ที่หาหินม่วงก็ที่ผมบอกไปแล้วมีการ หาได้จากการกลยุทธ์ทดสอบตึกละฟ้า dungeon รายวันนะ อัพดาวม่วงนะจะได้เยอะ แล้วก็ย่อยตัวละครนะจะได้เยอะมากนะก็ลองไปทำดูเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่รู้ว่าจะหาสินม่วงจากที่ไหนได้เยอะๆก็นำมาบอกกันนะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ